Okay, thank you, honey. ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีพลังเยอะมากๆสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หลังกลับมาจากสหรัฐอเมริกา ก็ยังย่องไปดูหนังสัปเหร่อแบบเงียบๆ หลังรับปากแฟนๆไว้ว่ากลับไปจะไปดู แถมยังมีเวลาพาลูกสาวไปร่วมงานนิทรรศการศิลปะอีกด้วย ต่อด้วยคุณพิธาไปลงพื้นที่จังหวัดตากอำเภอพบพระและอำเภอแม่สอด ทันทีที่คุณพิธาไปถึงมีประชาชนเข้าไปรายล้อมมอบดอกไม้ขอลายเซ็นและขอถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก และในการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหา รับฟังข้อมูลการค้าชายแดนจากตม.ศุลกากรหอการค้า เพื่อนำไปกำหนดนโยบายและประเด็นผลักดันกฎหมายในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุก พร้อมรับหนังสือร้องทุกข์จากผู้บริหารท้องถิ่น อำเภอพบพระ ปัญหาที่ดินทำกิน และการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่า ปัญหาเกษตร ปัญหาแรงงานข้ามชาติ แนวทางการแก้ปัญหา และหลังจากกลับมาแล้ว คุณพิธายังมีเวลาพาลูกสาวน้องพิพิมไปสมัครเรียนบัลเล่ต์อีกต่างหาก เรียกได้ว่าคุณพิธาแทบจะไม่มีเวลาว่างเลย แต่ก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาให้ลูกสาวสุดที่รักด้วย และทางด้านคุณแม่ต่ายก็ดูแลน้องพิพิมเป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องเช่นเดียวกันกับคุณพ่อทิม และน้องพิพิมก็เป็นเด็กน่ารักใครเห็นใครก็รักและเอ็นดูไปตามๆกัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ